ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 10 ตุลาคม พศ 2568 กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำพา พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาเลือกชมเลือกซื้อวัวไปเลี้ยงครับ เป็นวัวราคาย่อมเยา แล้วก็บริการส่งฟรี 200 กิโลเมตรบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตรทางผมก็รับจัดส่งทั่วประเทศ อย่างที่นำเรียนครับถ้ามันไกลกันน่าเกลียดไกลกันมาก ทางผู้ซื้อก็ต้องออกค่ารถช่วยทางผู้ขายนะครับค่ารถก็ตามแต่ตกลงกันนะครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ ทีนี้ผมขออนุญาตใช้ภาษาอีสานนะครับ พี่น้องครับ ถ้า ท่านใดฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับยินดีให้คำปรึกษาครับครับพี่น้องครับหันเข้ามาเมืองงัวครับ มองใดมีตำหนิจุดใดมองใดผมสิบอกสิก้าวเราไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ย้ำเบอร์โทรทีนึงครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับมาเมือง ชุดที่หนึ่งครับเป็นชุด4ตัวประกอบด้วยแม่สาวแม่นี่ครับอายุ4-5 เดือนนี่แม่สาวไทย นี่ครับ บ่ได้ป้อนนมบ่ได้ห้องหานมหรอกครับมันเป็นงัวแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงหรอกครับ นี่ครับ แล้วก็ เป็นแม่ลูกเมีย แม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่125บวกครับ กินหนาน้ำซ้ำข้วยเหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมียลูกออกซาโลเล่อย่างน้อย 19,700นะครับพี่น้องครับงวด4โตบ่พอ20,000แล้วก็แม่ไทยแม่นี่ เจ้าของเก่าว่าท้องแต่ว่าผมไม่ได้ตรวจท้องไม่ได้ประกันนะครับเนื้องัวมันราคานี่ก็เลยขายตามเนื้อผ้าขาย ไปเลยนะครับพี่น้องครับ4โตนี่ครับพี่น้องครับตัวเมียทั้งหมด 19,700 บาท สนใจก็โทรมาหาผมได้ตลอด24ชั่วโมงครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผ่านไปบัดนี้ มาเมืองแม่ลูกผู้คมนี่ครับชุดที่2ครับพี่น้องครับ เป็นลูกตัวที่2แม่สูง145บวกลบ2ตัวลูกเพิ่นสิมีตำหนิดูกสุดนะครับตัวผู้อายุ5 เดือน6 เดือนแต่ว่า ขายไรเนื้อครับพี่น้องครับตัวผู้มันบ่มีปัญหาอย่างหรอกครับ มันกระดูกสุดขาสิงขางอก็ไปขายเนื้อก็หรอครับพี่น้องครับหน่อยดอกคนสิไปเห็ดพอพันธุ์ครับนี่ตัวแม่เพิ่นครับ สูง145บวกลบ2แม่โค้งสร้างดีๆนะนางอ่าง ตัวลูกเพิ่นกันนะครับ เอาไปในราคา17,000 บาทครับพี่น้อง เดี๋ยวพายางไปชมลูกเพิ่นครับ นี่ครับได้อรรถรสในการรับชมครับงัว ปล่อยงัวบ่ได้ผูกครับพี่น้องครับบ่ได้เสริมความงามครับนี่ตัวลูกเพิ่น กระดูกดีสุดข้างหนึงแล้วครับ ตัวแดงตัวเรียนเนี่ยเด้อครับพี่น้อง 17,000 บาทรับประกันความคุ้มค่าทุกชุดทุกโคมครับพี่น้องครับ ผมรับประกันความคุ้มค่าเลย เดี๋ยวพาเมืองลูกเพิ่นกันครับ ส่วนตัวนี้ก็ง้อขุนผมเองครับพี่น้องครับกำลังกินอาหารอยู่ กินอาหารเราจึงจะปล่อยไปน้ำหมู นี่ครับตัวแดงนี่นะครับที่ว่าดูกสุดขางหนึ่ง เนื้อได้ครับพี่น้องครับ เนื้อได้6,000 กว่าบาทผมแล้วครับแม่มื่นหน่อยๆครับ นี่ครับ แม่ก็อ้างดี นี่ตัวลูกเพิ่น อย่าไปซีเรียสนะครับ เพราะมันเป็นตัวผู้มันขายเนื้อก็ครับสุดท้ายครับอ๋อสำหรับที่นี้จะไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ